รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมานุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลนะคะวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่วัดหัวกระบือเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะแน่นอนว่าวันนี้เราจะได้พบนะคะว่าสำหรับชาวพุทธแล้วได้ใช้วันหยุดอย่างมีคุณค่ามีประโยชน์อย่างไรและเราจะพาท่านผู้ชมนั้นเดินทางไปที่ใดติดตามได้เลยค่ะ
เจริญพร ศรัทธาสาธุชน ผู้เปี่ยมล้นด้วยกุศลและศรัทธา ที่ได้ชมรายการนี้อยู่ วันนี้ วัดดอนใหญ่ คลองแปดอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ได้ประกอบพิธี ทอดกฐิน สามัคคี ตามกำหนดก็คือ วันเสาร์ที่สามตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งกฐินนี้ มีการอยู่ นั่นก็คือเมื่อออกพรรษาแล้วจะมีเวลาทอดได้หนึ่งเดือนเท่านั้น แต่วัดดอนใหญ่นี้ก็จึงกำหนดให้วันที่สามตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันทอดกฐิน ซึ่งก็มี ผู้เป็นต้นเป็นประธาน และก็พุทธมหาชน ที่เดินทางมาทั้งสี่ทิศ โดยเฉพาะ ผู้ที่ เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ในแต่ละปี ก็จะให้ความสำคัญ ในเรื่องของวัดวาอาราม พระศาสนาและก็พระสงฆ์ ที่ก็นับว่า เป็นพิธีกรรม ที่สำคัญพิธีหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของ ในสภาพการปัจจุบันนี้ จากที่เราทั้งหลายได้ทราบว่า เรื่องราวของโรคติดต่อ โควิด สิบเก้า หรือ สิบเก้า ก็ส่งผลกระทบ โดยทั่วหน้า ไม่เว้นแม้กระทั่งวัดวาอาราม ในแต่ละวัด นั้นในส่วนของวัดดอนใหญ่นี้ก็อยากจะเชิญชวน ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ให้เดินทางกันมา ชมอุโบสถเงินในปทุมทอง ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมอันงดงาม นั่นก็คือสีเงินและก็รายล้อมด้วยกลีบบัวสีทอง แล้วก็มีทั้งสี่มุกด้วย ทำไมเป็นอย่างนั้นวัดดอนใหญ่ทำไมถึงได้จัดสร้างจัดทำ แบบจตุรมุขเรียกว่ามีสี่มุขสี่มุขที่หมายถึงว่าพุทธบริษัทของพระองค์จะเดินทางมาทั้งสี่ทิศเพื่อที่จะได้ถวายการอุปถัมภ์วัดวาอารามและพระศาสนา ที่มามาบริหารอยู่นี่ตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าตอนนี้ก็ยังทำอยู่แล้วก็ยังจะขยายพื้นที่ตอนนี้ขยายพื้นที่ ซื้อที่ไปอีกจำนวนสามสิบห้าไร่กับสามงานเก้าสิบสี่ตารางวาเพื่อที่จะได้ถวายเป็นพุทธบูชาแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดานั่นก็คือในโอกาสต่อไปจะได้สร้างพระนอนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะเพราะนั้นแล้วก็ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็อยากที่จะได้เชิญชวนสาธุชนญาติโยมทั้งหลายได้มาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเราเพราะเนื่องจากว่าพระพุทธศาสนานี่แหละจะทำให้เราท่านทั้งหลายได้เข้าถึงหลักธรรมนั่นก็คือรู้ตามคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระองค์ชี้ทางออกบอกทางถูกว่าการอุบัติขึ้นของพระผู้มีพระภาคเจ้าเปิดของที่คว่ำหงายของที่ผิดจุดประทีปให้สว่างชี้ทางให้กับคนหลงทางได้นั้นแล้วก็อยากจะให้สถานที่ใหม่แห่งนี้ เป็นสถานที่เป็นพุทธบูชาทำให้เราทั้งหลายได้เข้ามาศึกษามาเรียนรู้เป็นอุทยานการศึกษาเพื่อที่จะได้เข้ามาศึกษาหลักธรรมแล้วก็นำเอาไปปฏิบัตินั้นก็ต้องโมทนานะท่านผู้ชมรายการอยู่อยู่ในขณะนี้ว่าท่านทั้งหลายจะได้รับสารธรรม อันยังประโยชน์ก่อเกิดเกื้อกูลกับเรานะในที่สุดนี้ก็ขอเอาอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และอำนาจความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อปู่ดอนใหญ่ดีหลวงพ่อดำสำริดผลดีหลวงพ่อใจดีวีรกษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตทั่วโขดเขินหนึ่งสินขอนอีกมหาสมุทรสุดล่าพนาดรยอยกยงกรประทานพรให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจากอยู่ร้อนนอนทุกข์มีความสุขสมหวังดังประสงค์พรนันใดประเสริฐเลิศจำนงบังเกิดตรงตรงกายสมหมายปองแม้ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้อย่าช้านักสิ่งใดรักก็ให้สุขสมอารมณ์หมายปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาของเราทั้งหลายจงทุกประการขอเจริญพร
สำหรับรายการส่องธรรมนั้นหมดลงแล้วค่ะ แต่ดิฉันเชื่อว่าวันนี้หลายท่านจะได้แนวทางแล้วค่ะว่า หากคิดว่าอยากจะเดินทางไปตามวัดต่างๆนั้น จะเริ่มต้นหรือว่าไปในวัดใดตามที่รายการของเราได้แนะนำนะคะ ร่วมกันทำบุญ ร่วมกันทำสิ่งดีๆ ให้ชีวิตของเรานั้นมีกำลังใจ วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ